มาเรามาดูกันนะครับว่า มีภาพ2อันนะ อันนึงเป็น iPhone 13 นะครับ 13 ธรรมดานะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกล้องตัว azdome นะครับที่เราติดแล้วก็ถ่ายกันมาดูได้สักพักใหญ่ๆแล้ว อ่ะเรามาเปรียบเทียบกันนะครับว่า วิดีโอนะครับจากตัวกล้อง บันทึกนะกับตัวโทรศัพท์ iPhone นะครับ ต่างกันแค่ไหนนะผมเอาให้เปรียบเทียบนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับในรถมันจะมีกล้องอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะลองเอามาเทียบกันดูว่า ไฟล์มัน ถอดออกมาแล้วไฟล์มันได้ไหมเพราะผมไม่ได้ตั้งกล้องไว้นะผมก็ลืม เดี๋ยวเรามาว่ากัน ตอนนี้อยู่เส้นสนามกอล์ฟนะครับออกไปทะลุ แยกหนองแขวนะ จะกลับบ้านนะครับศรีราชานะ วิ่งมาจากบ่อวินนะอมตะซิตี้ อันนี้เป็นเสียงจากโทรศัพท์ iPhone นะครับ เดี๋ยวดูว่ามันจะแตกต่างกับเสียงจากกล้องขนาดไหนนะ คือเสียงโทรศัพท์มันต้องดีกว่าอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันใกล้ปากผมครับโทรศัพท์ผมถือใกล้ตัว แต่ส่วนตัวกล้องเนี่ยมันอยู่หลังกระจกมองหลังนะรถผมเป็น Civic 3 ประตูนะครับ เจอคำถามบ่อยๆเมื่อไหร่จะเปลี่ยนรถสักที ผมก็เลยบอกว่าไม่ มาถามว่าไม่เปลี่ยนเหรอผมบอกไม่เสือกสิ <laughs> เมื่อไหร่จะเปลี่ยนรถสักทีนี่เป็นคำถามที่แบบว่า คือ เปลี่ยนนะเปลี่ยนได้จะถามว่าช่วยผ่อนไหม คือไม่ได้มีเงินสดกำไปซื้อทีละล้าน2 ล้าน 3อะนะ ซื้อมาก็เป็นภาระผ่อนอีกแล้วรถผมก็จอดผมไม่ค่อยได้ใช้อะนะผมก็โอเค เวลาเดินทางไกลอย่างเงี้ยอาผมเขาก็ผมก็ไปยืมรถอาผมใช้อะเวลาไปไหนไกลๆนะเขาก็ยินดีนะเอาเลย ก็อย่างที่บอกครับตอนนี้อย่าสร้างภาระหนี้สินเป็นดีที่สุด ให้มันนิ่งๆก่อน ต่อไปนะครับเป็นเสียงจาก กล้องนะตัดเสียงกล้องครับ เราคุยถึงไหนละเราคุยถึงซื้อรถใหม่ใช่ไหม ขับไปก่อน โอ้รถนี่ ทำมาขับก็โอเคอ่ะ เดี๋ยวเราจะขับไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาให้สุดเส้นอ่ะขึ้นจนถึงข้ามสะพานข้ามแยกอ่ะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วเดี๋ยวเราก็จะผ่านไปที่ กล้องตรงนู้นยาวๆเลย ขับรถมาน่าจะออกจากบ้านประมาณ6 โมง ตอนนี้ทุ่มครึ่งแล้วเกือบ2 ทุ่มแล้วก็จะ2 ชั่วโมงกว่าๆนะครับไฟล์วิดีโออาจจะยาวไปนิดนะแต่ไม่เป็นไรเราจะตัดเป็น ไฮไลท์อันนึงแล้วก็อีกอันนึงเราจะปล่อยยาวเลยว่าการเดินทางของเราเนี่ยเราขับรถไปไหนมาไหนบ้างแล้วเดี๋ยวถ้ามัน work แล้วเดี๋ยวผมไปเที่ยวไหนผมก็จะปล่อยเดินทางยาวๆสักกล้องหนึ่งเนาะ ผมว่าก็โอเคดีนะ ปกติแล้วเนี่ยเส้นเนี้ย ผมว่าชอบขับเร็วๆนะแล้วก็ ไม่ใช่ว่าอะไรนะแม่งมันดีเส้นเนี้ยเวลาขับอ่ะ แต่เสียงนะครับเป็นเสียงจากโทรศัพท์ iPhone แล้วกันเดี๋ยวมันจะฟังไม่รู้เรื่อง ปกติแล้วเส้นเนี้ยชอบแบบว่าเหยียบมาเนี้ยพอเราหลุดจากไฟแดงตรง อมตะซิตี้มานะแล้วเจอพวกรถตู้นะเขาก็ชอบดันผมไม่รู้จะดันอะไรนักหนาแต่พอมาเจอโค้งแบบเนี้ยเนี่ยโค้งเนี้ย เนี่ยที่เห็นเนี่ย ผมใส่มา80 100นะโค้งเนี้ยแล้วผมเอาอยู่ด้วยรถผมอะ โค้งหน้าเคยเข้า120ด้วย โอ้โหรถดังเอียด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 เลยอะ ไม่รู้วันนั้นอารมณ์ไหนก็ไม่รู้แต่ตอนนี้เอาไม่เอาจริงๆนะตอนนี้ไม่กล้า ยางไม่ค่อยดี แต่ช่วงล่างมาแน่นเปี้ยเคยนะผมพูดตรงๆเลยแบบไม่ได้แบบว่าคุยนะ เนี่ยโค้งซ้ายปุ๊บเดี๋ยวมันจะหักขวาเนี่ยโค้งเนี้ย เนี่ยครับหักซ้ายปุ๊บแล้วมันก็จะหักขวาผมก็จะเข้าโค้งนอกเนี่ยพอเข้าโค้งนอกเสร็จแล้วผมก็ดึงเข้านี่เลยเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยดึงเข้าโค้งในอย่างเงี้ย เห็นไหมครับแล้วก็ออกโค้งนอกเนี่ยมันเข้าได้120เนี่ยผมพูดเลยเคยเข้าแล้ว รถตู้แม่งถึงก็ถอนอ่ะ ไม่กล้าตาม <laughs> แต่เดี๋ยวนี้เลิกห้าวแล้วครับแม่งเดี๋ยวถ้ามันพลาดขึ้นมานะ ชนข้างทางชนอะไรไป ตายคนเดียวไม่มีปัญหานะครับชนคนชนอะไรขึ้นมาเงี้ยตายทั้งคู่ซวยอีกนะ ถ้าตายทั้งคู่ก็โอเคนะครับถ้าคู่กรณีไม่ตายพิการเราไม่ตายเงี้ยโอ้โหเลี้ยงกันแก่เลี้ยงกันจนตายอ่ะพูดเลย ตรงๆเลย เพราะนั้นทำอะไรนะขับรถขับลานะครับ อย่าอารมณ์อย่างเดียวนะ เคยเป็นมาแล้วครับตอนวัยรุ่นโอ้ยมันเหยียบไว้มันพอชนขึ้นมาทีเงี้ยไม่รู้จะทำยังไงเลยทีนี้ดีรถมีประกันยังเคลียร์ได้เงี้ย รถไม่มีประกันก็เรียบร้อย เนี่ยผมจะถึงสะพานละ ตรงสะพานไฟสวยๆเมื่อเย็นผมผ่านมาแต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปถ้ามีกล้องถ่ายรูปนะโอ้โหเด็ดมากเลยช่วงโพเพโพเพอ่ะ5 โมง 6 โมงเย็นอ่ะโอ้โหฟ้ากำลังลงแสงสวยเลย แสงของไอ้ตัวไฟก็สวยเพราะเนี่ยไฟเขาเยอะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครับไฟข้างหน้าเขาเยอะเนี่ยสวยเลยเนี่ยละแวกเนี้ย ผมว่าถ่ายรูปอะงามเลยแหละ แต่ต้องใช้แบบกล้องถ่ายรูปนะแล้วก็มาตั้งกล้องถ่ายเอา ถ้าเราตรงยาวขึ้นไปเลยนะครับมันจะไปทะลุถนนแหลมฉบังอ่ะ แหลมฉบังฝั่งหลังอ่ะเนี่ยเส้นเนี้ยมันจะวิ่งไปทะลุแหลมฉบังเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะยูเทิร์นนะครับเราก็จะกลับบ้านกันนะ ก็ประมาณนี้ครับเอามาให้ชมประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออนุญาตนะลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะเอามาให้ดูประมาณนี้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับถ้ามีของอะไรส่งมา test อีกเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะก็คือเอาพูดตรงๆเลยเขาส่งมาให้เรา test เราก็ test อ่ะ มันเป็นยังไงเราก็ว่ากันไป ดีไม่ดียังไงชอบไม่ชอบยังไงก็ว่ากันไปเนาะก็ลองดูนะครับมีหน้าที่เอามาทำให้ดูว่ามันทำอะไรได้บ้างเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนการใช้งานดีไม่ดีเราลองเอาไปเปรียบเทียบดูครับเนี่ยผมเปรียบเทียบให้ดูเลยระหว่าง iPhone 13 กับ ตัวกล้องเขาเองเนี่ยผมให้ดูเลยว่าเป็นยังไง ที่เน้นว่า iPhone 13 ไม่ใช่ว่าจะมาเฮ้ยมึงมี iPhone มึงอวดเปล่าครับบางคนกล้องแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะกล้องของอย่างโทรศัพท์ซัมซุงเนี่ยมันก็จะอีกภาพหนึ่งคนดูก็จะรู้ว่าอ๋อเนี่ยคือกล้องซัมซุงเพราะฉะนั้น เราดูแล้วเราก็รู้ว่าอันนี้เป็นอันนี้นะแต่โอเคนะผมว่า iPhone ถ่ายรูปไอถ่ายวิดีโอค่อนข้าง work เลยเพราะว่าวิดีโอบนหน้าจอที่คุณดูอยู่ในช่องผมเนี่ย 90% นะครับมาจาก iPhone นะถ้าไม่มีแบบหน้าชัดหลังเบลอเยอะๆอ่ะ iPhone ทั้งนั้นนะครับ ถ้ามีหน้าชัดหลังเบลอหน่อยก็จะเป็นกล้องถ่ายรูปนะเป็น Sony A5001 นะครับ ติดเลนส์อะไรนะ50ถ้าละลายหลังเยอะๆก็จะ f 1.8 นั่นแหละ ก็จะประมาณนี้โอเคไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ